บ๊ายบายค่ะ บายค่ะ เย็นเฉย เย็นใช่ไหม เย็นกว่าข้างนอกใช่ไหม อืมมีความสุขเหลือเกิน วันนี้เหลือเค้กอะไร
คิดไปเลย
นี่เหลือชีสเค้กทุเรียนทุกคน
เราก็กินข้าว
ใช่
อืมกาแฟกาแฟ
แม่ค้าน่ารัก
สวัสดีค่ะทุกคน เราพามาต่อกัน ร้านรำเจย ใครมาทางตะพงก็ลองแวะมานะคะ ร้านเล็กๆน่ารักดี มีโต๊ะประมาณสิบโต๊ะนะที่เดินเดินไปดู ร้านเล็กๆมีโต๊ะนั่งข้างนอกด้วยในห้องด้วย แล้วก็จำหน่ายเครื่องดื่มกับเบเกอรี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีชีสเค้กทุเรียน หน้าร้าน
กินข้าวเปล่าๆก็พอ
รอรอ รอรอ อืม
อืมเรื่อย
อืม
เรื่อยๆเรื่อย
นี่อะไร เราให้กินเองใช่ไหม
ๆอันนี้ ไม่เอาไม่เอา